สร้างสรรค์พลังสตรีให้เป็นพลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ หนึ่งในตัวอย่างที่โดดเด่นของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอพบพระ คือกลุ่มเกษตรพอเพียงเชิงท่องเที่ยวแบบผสมผสานไร่เบญจกาญ ตั้งอยู่ณบ้านเลขที่ 19/3 หมู่ที่ 9 ตำบลช่องแคบ อำเภอพบพระ จังหวัดตาก ซึ่งก่อตั้งขึ้นโดยพลังของผู้หญิงในชุมชน ที่มีความมุ่งมั่นจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตนเอง และยกระดับคุณภาพชีวิตของครอบครัว ผ่านการประกอบอาชีพที่มั่นคง ยั่งยืน และเชื่อมโยงกับแนวคิดการพัฒนาท้องถิ่น กลุ่มนี้ประกอบไปด้วยสมาชิกเริ่มต้นเพียง 3 คน ได้แก่ 1. นางสาวปรีวราชื่นอารมณ์ เป็นประธานกลุ่ม 2. นางสาวภัทราเหรียญประยูร และ 3. นางสาวกลองแก้วภูลเพิ่มทรัพย์ จากประสบการณ์ในอดีต สมาชิกเคยทำการเกษตรเชิงเดี่ยว โดยปลูกข้าวโพดเป็นหลัก แต่เมื่อประสบปัญหาภัยธรรมชาติ และราคาผลผลิตที่ตกต่ำ ซ้ำเติมด้วยหนี้สินจำนวนมาก จึงหันมาเรียนรู้และปรับเปลี่ยนแนวทางใหม่ โดยการเริ่มทดลองปลูกผักสลัดออร์แกนิกในพื้นที่เล็กๆ ใช้เงินทุนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเป็นทุนตั้งต้น ซึ่งได้ผลลัพธ์ที่เกินคาดทั้งด้านคุณภาพของผลผลิต และรายได้ที่เริ่มขยับขึ้น จึงขยายพื้นที่เพิ่มอย่างต่อเนื่อง และกลายเป็นต้นแบบของการปรับเปลี่ยนวิถีเกษตรแบบยั่งยืน ด้านการบริหารจัดการกลุ่ม กลุ่มมีระบบการดำเนินงานที่ต่อเนื่อง และมีการวางแผนร่วมกันอย่างรอบคอบ มีการจัดประชุมกลุ่มสม่ำเสมอ วางแผนปลูกพืชผักหมุนเวียนตามฤดูกาล เพื่อให้มีผลผลิตจำหน่ายได้ตลอดทั้งปี ทั้งในรูปแบบพืชผัก ผักสลัด และพืชเศรษฐกิจต่างๆ เช่น โกโก้และอะโวคาโด อีกทั้งกลุ่มยังมีการนำผลผลิตไปจำหน่ายตามตลาดท้องถิ่นต่างๆ งานแสดงสินค้า งานเกษตร งานกาชาด หรือกิจกรรมการสนับสนุนของภาครัฐที่สนับสนุนผู้ผลิตรายย่อย ทั้งยังมีเครือข่ายความร่วมมือกับหน่วยงานส่งเสริมอาชีพ ทำให้การจัดจำหน่ายมีความมั่นคงมากขึ้น ด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตของสมาชิก กลุ่มอาชีพนี้มีเป้าหมายที่ชัดเจน คือการยกระดับคุณภาพชีวิตของสมาชิกอย่างรอบด้าน ทุกครัวเรือนสมาชิกผ่านเกณฑ์จปฐทั้งหมด ทั้งในด้านรายได้ ด้านสุขภาพ การศึกษา และการเข้าถึงบริการภาครัฐ สมาชิกทุกคนมีบทบาทในการทำแปลงเกษตร ดูแลผลผลิต เลี้ยงสัตว์ และก็ต้อนรับนักท่องเที่ยว อีกทั้งยังมีความผูกพันภายในครอบครัวและชุมชน สนับสนุนซึ่งกันและกันอย่างอบอุ่น นอกจากนี้ กลุ่มยังรับซื้อผลผลิตจากชาวบ้านรอบข้างนำมาแปรรูปหรือจำหน่ายต่อ เพื่อเป็นการเสริมสร้างเศรษฐกิจหมุนเวียนในระดับชุมชนอย่างแท้จริง ด้านการพัฒนาผลิตภัณฑ์ กลุ่มให้ความสำคัญกับคุณภาพและความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์ โดยยึดหลักปลอดสารพิษ ปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อม มีการคัดเลือกวัตถุดิบที่ไม่ทำลายระบบนิเวศ และใช้กระบวนการผลิตที่เน้นความสะอาดและปลอดภัย ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทั้งในเรื่องของบรรจุภัณฑ์ การแปรรูป และการสร้างแบรนด์ โดยได้รับการฝึกอบรมจากหน่วยงานภาครัฐ เช่น การแปรรูปโกโก้ การทำผลิตภัณฑ์พร้อมทาน การออกแบบสลากอย่างมืออาชีพ ด้านการพัฒนาช่องทางการตลาด เพื่อให้ผลผลิตและบริการเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้หลากหลาย กลุ่มจึงมีแผนการพัฒนาตลาดอย่างเป็นระบบ ทั้งการจำหน่ายในพื้นที่ การเข้าร่วมงานแสดงสินค้าต่างๆ ทั้งการใช้ช่องทางออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์สด การใช้สื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ หรือการเข้าร่วมแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆของภาครัฐ นอกจากนี้ กลุ่มยังดึงจุดเด่นของการท่องเที่ยวเชิงเกษตร มาใช้ควบคู่กับการตลาด เช่น กิจกรรมการเปิดสวนให้เก็บผักเอง การให้อาหารสัตว์ จัดจุดถ่ายรูปให้บริการนักท่องเที่ยว และบริการอาหารธรรมชาติที่สร้างขึ้นจากผักในสวน เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยว และสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์ ด้านการพัฒนาสมาชิก กลุ่มให้ความสำคัญกับการพัฒนาศักยภาพของสมาชิกอย่างต่อเนื่อง ผ่านการเข้าร่วมการอบรมจากภาครัฐในหัวข้อต่างๆ เช่น การผลิตแบบปลอดภัย การแปรรูปอาหาร การบริหารจัดการ การใช้เทคโนโลยี รวมไปถึงการสร้างแบรนด์ต่างๆ โดยเฉพาะการแปรรูปโกโก้ ซึ่งเป็นหนึ่งในพืชเศรษฐกิจที่กลุ่มให้ความสำคัญ ได้กลายเป็นเวทีให้สมาชิกถ่ายทอดความรู้ให้กับสมาชิกใหม่ รวมถึงชาวบ้านในชุมชนที่สนใจ เพื่อขยายผลไปสู่เครือข่ายการเรียนรู้ ด้านการบริหารจัดการหนี้กองทุน ในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด-19 กลุ่มได้รับผลกระทบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งทำให้สินค้าขายไม่ได้ นักท่องเที่ยวไม่เข้ามาเยี่ยมชมสวน แต่กลุ่มได้เข้าร่วมมาตรการการช่วยเหลือของภาครัฐอย่างทันท่วงที โดยเฉพาะมาตรการลดภาระหนี้จากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีปี พ.ศ. 2566 ซึ่งในขณะนั้น กลุ่มมีหนี้คงค้างจำนวน 113,961 บาท และได้เข้าร่วมมาตรการลดความเดือดร้อนให้แก่ลูกหนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี พ.ศ. 2566 และได้ปรับโครงสร้างหนี้ใหม่ ณ ตอนนี้กลุ่มไม่มีหนี้ที่เกินกำหนดชำระ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความสนใจในมาตรการต่างๆของหน่วยงานภาครัฐ และการบริหารจัดการทางการเงินที่ดี มีวินัย และโปร่งใส เทคนิคและแนวคิดการบริหารกลุ่ม กลุ่มบริหารงานโดยยึดหลักเกษตรผสมผสานตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ควบคู่กับการส่งเสริมความรู้และทักษะจำเป็นให้แก่สมาชิก ใช้วัสดุอุปกรณ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ไม่ใช้สารเคมี คำนึงถึงสุขภาพของผู้บริโภคและธรรมชาติรอบตัว พร้อมกันนี้ยังต่อยอดในพื้นที่ไร่ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร มีจุดถ่ายรูปที่สวยงาม บริการอาหารพื้นบ้าน ผลไม้สดจากสวน การให้อาหารสัตว์ กิจกรรมเวิร์กช็อป และบริการกางเต็นท์พักแรม กลายเป็นแหล่งเรียนรู้และแหล่งรายได้ใหม่ให้กับชุมชนที่มั่นคงและยั่งยืน